สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะตำบลโพแตงใต้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะคะ ให้แอดมาตามตัวเลขให้นะคะ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้แอดก็ได้เดินทางมาให้แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายพอดีนะคะคุณผู้ชมตรงกับวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็มาชมตัวเลขกันเลยนะคะว่า ตัวเลขในโค้งสุดท้ายนี้จะเป็นหมายเลขอะไรนะคะคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเริ่มส่องตัวเลขกันเลยนะคะ